ผ้าเขาจะแบบคิดใหม่มาได้
อืม
Happy birthday to you
อุ๊ยเสียงใครอ่ะ
เอ๊ะ
Happy birthday to
To
you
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 Happy
Happy birthday
Happy
birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you นี
Happy birthday to you โอ
โอ้
่
้ยสุขสันต์วันเกิดค่ะพี่กุ๊กไก่แบบ
อู้ ครับผม
ร้ายมาก
เซอร์ไพรส์กันเล
สังเกตคนถือเค้กนิดนึง
ย พี่
ๆ
เอ
พาด เอ เอฟสอง
อนะครับ
ของเราสวัสดีค่ะพี่พาด
เดี๋ยวเขามีทองคำมาให้ด้วย
อ้าวจริงเหรอทองค
ทองค
นี่เป็นกล่องเลยนะคะ
ำ อือหือ
ในนี้เป็นของขวัญของน้องกุ๊กไก่แล้วก็เป็นพี่กับแฟนคลับพี่นะคะ
อ่า ครับ
โอ้พี่ขอบคุณมาก
ด่วนเร็วมากด่วนเร็วจีมากเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเอ่อตามพี่มาจากลอนดอน
อ๋อ อ๋อ
พี่ขึ้นเครื่องกลับมาเลยแต่แต่
รอรอรอ
โห
ก่อนอื่นกุ๊กไก่ต้อง
ำอธิษฐาน
อธิษฐานแล้วก็เอ่อ
อธิษฐานก่อน
เป่าเทียนนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องอธิษฐานให้ให้คนอื่นฟังได้ปะ
สิ่งดีๆจะได้เข้ามาในชีวิต ไม่ต้องเงียบๆ
ไม่ต้องสิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ก็ได้
อย่างงั้นเขาจะเรียกอธิษฐานไหม
อธิษฐานคนเดียวเงี้ยเออโอเค
เออ ต้องแอบนิดนึง
อ่ะ
ก็ไหนๆก็อยู่ด้วยกันหลายคนละก็เผื่อๆคนอื่นแล้วกันก็ปีวันเกิดปีนี้ก็
อธิษฐานอธิษฐาน
โอเค
เอาตกลงอยากให้คนอื่นได้ยินด้วยใช่ไหม
อ่าอ่า อ่าได้ได้ได้ได
อ่าโอเคคนอื่นเขาอยาก
อ่า
้
รู้ไง
อ่าอ่าได้ได้
อธิษฐานเงียบๆในใจแต่ดังๆไงก็ก็ไก่ก็ไม่ขออะไรก็ขอให้ได้ทำงานที่ตัวเองรักแล้วก็ได้เจอคนได้ลูกค้าดีๆได้เจอเพื่อนเพื่อนร่วมงานดีๆแล้วก็ขอให้ เพื่อนๆ AF ทุกคนก็ตอนนี้ เอ เอฟ สอง เพิ่งจะหมดสัญญาแล้วก็ขอให้ทุกคนเจอเส้นทางใหม่ที่ที่สดใสแล้วก็ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปค่ะขอบคุณมากค่ะ
สาธุอ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับเขาวะพี่
เออนั่นน่ะสิ
เอ้ยเดี๋ยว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 
อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลืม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องร้อง Happy birthday to you เอาใหม่จุดใหม่เป่า
ลืมเลยเออ Happy birthday to you อ่า
อ่ะ
ใหม่เลย
อ๋อ
รอเล่น
มีขั้นตอนเยอะขนาดนี้อ่ะ
ไม่ได้ละอ่ะก่อนอื่นต้อนรับแขกเราอีกคนหนึ่งคือพี่ป้อดนั่นเอ
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
งสวัสดีคร
ะ
ะ
ับคิดถึงเนาะไม่เจอกันนานมาก
เอออันนี้มาเซอร์ไพรส์พี่กุ๊ก
ไม่ค่ะพี่
อืม
ไก่รู้มาก่อนไหมเนี่ย
นี่ ไม่รู้
ไม่
ไม่ หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าที่พี่พาดถ้ารู้ว่าพี่พาดจะมานะจะโบกหน้าตั้งแต่ตีสามเลยอะ
อ่าฮะ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูดิเขาหน้าใสมากเลยนะเออยัง
เออจริงๆอันนี้
เออใส่
หน้าใสเหมือนเดิมแต่
confirm
จริงใส่จริง
ขอบอกว่าสามสิบกว่าแล้ว
อุ้ย
ฮะ
ยังไม่ถึง
เราไม่พูดเลขเราไม่พูดตัวเลขกันดีๆตัวเลขไม่
โอ้ย ไม่แต่
ยังไม่ถึง
แต่อันนี้ confirm นะคือนั่งใกล้พี่พัดแล้วพี่พัดไม่ได้แต่งหน้าเลยแล้วหน้าใสมากเออนะ
สำคัญ เด้งจริง เด้งจริงเด้งจริงเออ
ก็
ฮะ
เด้งกว่าเราอีก
นอน
นี่
เนี่ย
นอนนอนนอน
ขนาดว่าเรา
อะไรอะ
นอนนะ
โบะมาแล้ว
เราบัวไปแล้ว <laughs> เซอร์ไพรส์ไหมคะวันนี้ความรู้สึกความรู้สึก
อืม
ไม่ได้เจอนานแล้วตั้งแต่ตอนคอนเสิร์ต เอ เอฟ เจ็ด เลยใช่ป่ะ
อ่าใช่
อืม
นี่รับปริญญาก็ไม่ไป
เพราะว่า
อ้าว
นี่
อืม
อ้าวอ้าวตามแล้วตาม
จะจะเอาถ้าถ้าเธอจะพูดถึงเรื่องรับปริญญาเลยนะคะ
<laughs> เมาเมาเลย
อ่าฮะ
ก็ใกล้ๆก็เพิ่งมีน้องสาวเพิ่งรับไปอีกคนนึง
ใช่
เปรี้ยวก็เพิ่งรับแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็จะบอกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่อะช่วงนี้
อืม
เดินทาง
ก็คือไป
อืม
บ่อย
ไปมาไปมา
ไปลอนดอน
อ่าใช่เพราะว่า
อืม
ลอสแอนเจลิสเห รอ
yeah you you have I แบบ
Love and
such travel yeah and work
เออโอเ
อืม
yeah
ค
Okay, I want to go to London.
อันนั้น yeah
เออ
London.
that's the London
<laughs> Okay.
แกะไหมอยากให้แกะเพราะว่า
อ๋ออยากให้แกะงั้นแกะเลย
เอางั้นเลยเหรอ
แกะ
ใช่
แกะ
เลยแกะ
ใช่
เลยแกะเลยแกะเลยนะครับ
เลยแกะเลยแกะเลย
เพราะว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วตั้งใจตั้งใจว่า
ค่ะ
อ่า
น้องน้องจำเป็นต้องใช้มากๆเพราะว่า
ไอแพดเหรอ
อืม
ถ้า
ว้าย
ถ้าซื้อ iPad เนี่ยจะให้ตัวเอง
ตอนนี้เอา
ของที่พี่กุ๊กไก่จะไม่ได้ใช้มากๆ
เอาไอเป็ดไปก่อน
อ่า
หมอนหมอนหมอนชัวร์หมอน
ผ้าขนหนู
ไม่
เออแม่ขนผ้าเช็ดตัวอย่างเงี้ย
แต่แต่แต่นี่รู้ว่าหนังสือแน่นอนเพราะอะไร
ทำไมล่ะ
ใช่ค่ะ
รู้ไหม
จะให้แก่ตรงเนี้ยแต่ว่า
ซีเอ็ด Book Center
ไม่เมื่อกี้เรา
อ่ะแล้วปิดไว้ก่อน
เรื่องของเรื่องเนี่ยเราเราเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าไม่เตรียมแต่ว่าพอดี
อ่า อืม
คิดว่าไม่พอแล้วก็มีแฟนคลับมามาให้ให้ให้กำลังใจน้อง
อ่า ฮะ อืม
ค่ะ
ด้วยอยู่ข้างนอก
อืม
อุ้ย
แฟนคลับพลาด
อ๋อ
โน้ตบุ๊ก
ไม่ใช่
อืมอืม
โน้ตบุ๊กคือสมุดจดอย่างเงี้ยเหรอสมุดจด
เออ
และอันนี้ก็คือ
โอ้
ไวนะ
โอ้โ
ตาย
ก็
ห
แล้วเยอะมาก
คือว่าเป็นเป็นเอาจริงๆนะ
อืม
เออ
อ่าฮะ
นี่พี่แบบไม่ได้พูดแบบอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะแต่ละคนเนี่ย
อืม
คือกูก็จะรู้ว่าพี่ก็ไปนั่งสมาธิแล้วก็มีแฟนคลับที่เป็นแบบมี
อ่า
อืม
ธรรมะมีอะไรเงี้ยค่ะก็
ฮะ อืม
อ่ะแนะนำแนะนำเอาอะไรมาให้
ไม่ใช่เขาเตรียมมาให้โดยที่เอามาให้เหมือนกันด้วยเอามาชน
อืม
อืม
กันด้วย
อืมไม่ได้เตรียมกันเลย
<laughs> เป็นเล่มเดียวกันไม่ได้เตรียมแต่อันเนี้ยก็
เออ
โอ้โห
คือก็คือเป็นอันพิเศษที่คือน้องอ่ะเรียนตรงนี้มาแล้วก็จะ
จะได้ใช้เนาะ
จะได้ใช้ประโยชน์
โอ้อันนี้
อืม
ตรงนี้ได้
ตรงตรงตรงมากๆเลยสวยสวยมาก
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ
ปกติคือพี่พา
สวยมาก
ๆอยากให้ดูนิดนึง
จะชอบซื้อหนังสือแบบที่มีประโยชน์อะไรเงี้ยให้อยู่แล้วหนังสือแบบ
ลองให้ ให้กล้องให้แฟนๆที่อยู่ที่บ้านได้ดูนิดนึงนะคะถ้า
อืม
ข้างใน
อ่าฮะ
เกิดใครดูอยู่
ภาพสวยมาก
ใช่ข้างในจะ
นี่เออ
แล้วก็
เป็นภาพ
ออกมาถึงแล้ว
มัน
สถาปัตยกรรมต่างๆเยอะเลย
มันเป็นอะไร
ใช่
ไหนลอง
ที่
เขาจะรู้เขาจะรู้ว่าเพราะเราชอบแบบดูหนังสือไงปี
เปิด อะไรอย่างเงี้ยลองดู
อ่าฮะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยซื้อหนังสือ
อืม
แล้วก็ไม่ซื้อไม่ซื้อที่มันเป็นภาษาไทยนะคะ
ค่ะ
อืมอืม
เพราะว่ากุ๊กไก่จะอ่านไม่ค่อยออกอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เพราะยังไงก็ดูแต่รูปอยู่แล้วไม่เป็นไร
เออ อะไรอะไรกันไปอย่างเงี้ยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวขอพัก
ค่ะ
ขอบคุณมากนะอ่า
เรื่องของไว้แป๊บนึงเนาะเดี๋ยวให้พี่พานั่งอยู่กับเราก่อนจนปิดเบรกเลยดีกว่า
อืม
อ่าฮะ
เนาะ
อืมอืม
เอาตกลง
เมื่อกี้
ตกลงเขาเขาบอกให้เอาของมาให้แล้วรีบออกไปเลย
อ้าวจะไปแล้วเหรอคะอ่ะบ๊ายบาย <laughs> นั่งอยู่ก่อนได้ค่ะ
รั้งนิดนึงรั้งว่าง
อะไรอย่างงี้
ร่างนี้
อะไรบ้าง
ไหนๆวันนี้แฟน
<laughs> ไม่
AF ที่ชมอยู่ก็ได้เจอทั้งสองคนอ่า
จะได้เบิ้ลสองไงเพราะเราจะบอกเมื่อกี้พี่กุ๊กไก่กำลังพูดถึง dress maxi dress นะของร้านเดี๋ยวให้พี่พาช่วยเป็นนางแบบว่า
เอ
เอ
ใส่โชว์
อ
อ
อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรามาต่อที่เดรสดีกว่า
จะต้องการนางแบบไซส์ M อยู่พอดีเลย
เขาเขาเห็นของแล้วเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ
ก็อ่ะอ่ะอ่ะชุดนี้
อ่าเมื่อกี้เขาพูดถึง
อ่าฮะอ่าฮะ
จบไปแล้วนะ
maxi dress ตัวนี้จบไปแล้วนะ
นะคะ
อืมอืม
คะไหนตัว
ก็เราก็จะ
ก็
ไหนอีก
เล่าให้ฟังนะคะว่าอะไรที่
ว่า
โอ้ไม่อยากจะบอกเลยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเรา
นะฮะ
นะคะ
จะนะคะจะอยู่ใน Facebook กันนะคะทุกวันนี้นะคะ
ค่ะ นะคะ ค่ะ
กุ๊กไก่ก็ขายของทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
อ๋อ
นะ
คะ สักพักกุ๊กไก่ก็มาแล้วนะคะคอลเลกชันนี้นะคะไม่เหมือนใครนะคะ
อ่าฮะ อืม
มีใบเดียวสาร
อะไรที่แอบอ่าน
สารอะไรกับมืออันนี้อันนี้เป็นเอ่อคนที่เขาเป็นคุณลุงคนแก่คนหนึ่งที่เขา
จริงๆก็จริงๆ อ๋อ
สารใช่ไหมเล่า
อ๋อพอ
อืม
เล่าเล่าเล่า
อันนี้นี่ไปแอบอ่านมา
อืมอืม
อ่า
ใช่ไหมเนี่ย
อ่าฮะ
<laughs> อ๋อต้องเล่าเล่าที่มาก่อนว่าจริงๆแล้วเออกุ๊กไก่เนี่ยทำไมถึงแบบอยากมาทำแบบพวกกระเป๋าสานอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่ะ
อืม
จริงๆคือกุ๊กไก่เป็นคนที่ชอบชอบอะไรที่เป็นไทยๆอยู่แล้วเรารู้สึกว่าคนไทยอะเหมือนเขาเก่งนะมีภูมิปัญญา
อืมอืม
อ่า
มีอะไรเงี้ย
อืมแต่
ฮะ
แต่ว่า
ไม่ค่อยถูกเปิดเผยนะบางทีอ่ะ
งาน
อืม
เออไม่ละอย่างงานบางทีแบบหัตถกรรมหัตถกรรมแล้วรู้สึกว่าเออทำไมแบบว่าเราไม่ลองมาเปลี่ยนภาพให้มันดูแบบว่า
ใช่
modern ขึ้นแล้วก็ดูแบบว่าเออวัยรุ่นแบบสาวๆว่าแบบน่า
ใช่
อืม
ใช้ได้อะไรเงี้ย
จากที่เราเสียส่วนมากเราจะใส่ใส่ข้าวเหนียวในกระติบใช่ไหมเราก็
อ่าฮะ
ก็มาใส่ในกระเป๋า
มาใส่แบบเป็นกระติบแบนๆเอา
อ่าใส่
แทน
บ้าง
กระเป๋า
เออแล้วเวลาเราไปงานลงงานเลี้ยงเรากินเยอะไม่ได้ไงเดี๋ยวชุดราตรีป่องตัก
เออ ถูก
ใช่เราก็เก็บกลับบ้านอ่ะ
เยอะเดี๋ยวหาว่าเสียมารยาทเออเก็บ
อ่าฮะ
เปิดขึ้นมาปุ๊บ
มาแล้วก็หนีบไว้ที่รักแร้
คนคิดว่าอะไร iPad ไม่ใช่
เออไม่ใช่เป็นไอแปด
ไม่ใช่ อ๋อเค้กอยู่ในนี้ได้
มีข้าว
อ่าฮะ
ไหมคะไม่ได้นะคะใช้ผิดจุดประสงค์นะคะ
เหนียวมี อ้าวไม่ใช่เหรอ
อะไร
หนูก็กะจะใช้เต็มที่เลยพี่หนูแบบชอบไปงานแล้วหนูชอบแบบหิวอะแต่ไม่กล้ากินเดี๋ยวพุงออกอะไรอย่างเงี้ย
บอก
อ่าฮะนางก็จะแอบซ่อนมันดีๆอย่างนี้กลับ
เหมือนพี่เลย
ซ่อน
อุ้ยถ้าเกิด
บ้าน
อย่างดีเออ
ว่าหิวแล้วไม่กล้ากินแล้วพุงออกขอแนะนำชุดนี้เลย
อ่ะ น่ะ
ไหน
ค่ะ
อ่า
คะไหนไหนไหนอ๋อมีทุกอย่างมีทุกอย่างสุดฤทธิ์นะ
ชุดชุดนี้จะแบบว่าเป็นทรงที่แบบตอบโจทย์เลยที่แบบว่า
คุมอาหารเขาเรียกชุดคุมอาหาร
ค่ะ
ใช่ไม่ไม่ไม่ต้องคุมเลยกินได้เต็มที่เพราะว่าชุดนี้จะพรางหุ่น
อ๋
อ๋ออ๋อได้อ๋อ
อืมมันแบบว่า
อ
นี่แหละที่เราต้องการ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็คือแบบว่ามันจะแบบเราจะแบบว่าคือใครแบบไม่มีเอวหรือพุงป่องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมอืม
คือก็จะ
ไม่มีเอวพุงก็ป่องเชฟก็
อืม
คือชุดนี้มันจะพรางหุ่นไง
ไม่มี ใช้ชุดนี้นี่ได้หมดใช่ไหมคะ
อืม
อ่าฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วขอถามนิดนึงดีกว่าว่างานของกุ๊กไก่เองก็เออคือซื้อใน
ค่ะ ติดตามที่ไหนอะ
Facebook ได้แต่ว่า
อ๋ออ๋อ
ราคาล่ะเพราะว่ามีแค่ชิ้นสองชิ้นแล้วก็
แพงไหมอ่
อืม
ไม่เยอะเลยแพงไหมแพงไหม
ะ
ไม่แพง
ก็เอเวอเรสราคาจะสตาร์ทอยู่ที่พันห้าจนถึงสองพันกว่าค่ะ
แต่มันก็ชิ้นเดียวนะเออ
อืมก็ไม่แพงนะ
ใช่ชิ้นสองชิ้น
เออใช่
เอา
คือ
ก็คือจะถามว่า
ง่าย
คือเธอเป็นคนเดียวในโลกนี้ที่เราได้ใส่นะ
ถ้าเทียบ
ๆอ๋อ
อะไรอย่างงี้เออ
ไม่อะค่ะคือคือเป็นอย่างนี้ค่ะคืองานเราหนึ่งไม่ใช่ mass product
อืม
สองคือขาย detail ของงานแต่ละชุด
อืมอืม
สามแล้วก็คือคือที่ไก่เน้นมากคือเรื่องแบบบริการลูกค้าอะไรเงี้ย
อืม
คือ จะดูแลเรื่องแบบไซส์คือถ้าซื้อไปแล้วคือเราจะพยายามแบบการันตีให้ได้ว่าคือซื้อไปแล้วเขาจะต้องได้ของที่ชอบ
ใส่ได้
เอาเข้าให้ฟรีแบบว่าถ้าใส่ไม่ได้ส่งมาเดี๋ยวตัดใหม่ให้คือคือเราก็อยาก
อืม อืม
ลงทุน
คือเราคิดงานมา
ขายยัน ขายยัน เอ อาร์ เลยนะคุณ
อ๋ออ๋อ
อะไรเขามาซื้อเอง <laughs> อันนั้นเขามาอยากมาอุดหนุน
เห็นส่งของกันอยู่แวบๆเลย
อ้าวแรงแรงแรงอ่ะ
ของได้แล้วนะ
กองได้แล้ว
ส่งไปถึงแล้วนะ ของถึงเงินถึงนะตรวจสอบใบเสร็จรับของเราได้เลยที่นี่ที่นั่น
อ้าวก็ใช่ไงเงินเขามาอยู่
เออ
อ่าไหนบอกบอกเรื่องการส่งของด้วย
ที่เราไง
เออ
ไม่ก็
เขาเขามีแน่นอนนะเขามี
อืม
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็น
tracking number
packing number
อ่า
อืม
ก็คือเดี๋ยวคือจะแนะนำในเว็บไซต์ละกันค่ะคือเกิดจะอธิบาย
อ่า ค่ะ
step การขายตั้งแต่ต้นจนจบอะไรเงี้ยคือ
อืม
เงินเขามาอยู่ที่เราแล้วเราเราเราก็จะแบบเหมือนมีมีการ inform ลูกค้าตลอดสมมติว่าของ
อืม
อืม
ยังไม่ได้ต้องรอตัดเดี๋ยวเราจะบอกเออมีกำหนดส่งของวันนี้วันนี้นะคะคือเรารู้สึกว่าก็เอาใจเขามาใส่ใจเราเหมือนกันเงินเขามาอยู่ที่เรา
เราก็อยากรู้ว่า เออ
อืม
แล้วอ่ะเออ
เราก็ต้องไว้ใจได้หรือเปล่าต้องตามของเราได้วันไหนต้องแน่นอนอะ
อืม
ใช่
ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวให้ฝาก Facebook ใช่ไหมคะบอกไว้เมื่อกี้เข้าไปได้ต้อง
ค่ะ
search ต้องอะไรยังไงไหมพิมพ์อะไรเข้าไป
ก็ ก็ตอนนี้ก็สามารถติดตามดูสินค้าได้สองทางนะคะก็คือเป็น Official Web